บุญกับบาปได้สู้กันอยู่นะจ๊ะ มนุษย์เหมือนหุ่น ให้บุญและบาปก็เชิด พอพญามารบังคับมนุษย์ให้ทำบาปมากเข้ามาเข้า ก็เก็บเอาบาปของทุกๆคนเนี่ย ที่เป็นวิบากกรรมเอามารวมๆกันนี่นะจ๊ะ ถ้ารวมทั้งโลกเมื่อไหร่ก็กลับวินาศเกิดเมื่อนั้น มารวมๆกันแล้วก็ส่งกลับมานี่นะ โอ้ กลับวินาศจ้ะ ไฟอะไรกันมั่งน้ำอะไรกันลมอะไรกัน แผ่นดิน อะไรกันเป็นต้นอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ถ้ายุคใดมนุษย์มีศีลมีธรรมสั่งสมบุญกุศล ฝ่ายบุญก็จะเอาบุญมารวมๆกัน แล้วก็ ส่งผลมาให้มนุษย์ ในโลกยุคนั้น อย่างเช่นยุคพระศรีอริยเมตไตร แผ่นดินจะเสมอ แล้วมันจะมาต่อกันเป็นผืนเดียว ตอนนี้แยก เป็นทวีปเป็นเกาะแก่ง จะมาเชื่อม เจอแต่สิ่งสวยๆงามๆ เหมือน Heaven on Earth สวรรค์บนดิน สวยสดงดงามมากๆเลย นี่แหละจ้าขึ้นอยู่กับบุญและบาป เพราะได้เมื่อบาปทำให้เกิด เหตุการณ์อย่างนี้เลยจ้ะ ภัยพิบัติต่างๆ แล้วก็สั่งสมบุญ มาเข้ามาเข้ามาเข้า มันก็จะไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมา หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย ร้ายก็กลายเป็นดี